หนุ่มนาโนนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหลังจากจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาจั่งใดสำหรับร้านค้าของเฮาเนาะนะครับ ฝีมือหนุ่มนาโนนล้วนๆ <laughs> เอาไว้นี่ๆ มุมนี้จะเป็นมุมเครื่องดื่มนะครับ ที่ใส่เติมใส่กับตู้นี่ หลังจากอยู่ในตู้นี่มันเบิดหรือมันบกพร่องลงไป เฮาก็จะเอาอยู่ฮ้านนี่มาเติมเนาะนะครับ เป็นมุมเครื่องดื่มทั้งหมดเลยนะครับ ซู่ซ่า ซู่ซ่า ดับร้อนผ่อนกระหายนะครับ ในมุมนี้นะครับ สำหรับขวัญใจผู้ใช้แรงงาน แล้วตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ พวกกำลังตก กำลังบ่ถึง กำลังบ่พอ <laughs> นะ ตัวนี้เนาะ บำรุงสุขภาพนม แล้วมุมน้องๆ หนูๆ มีบ่ มีคือกัน มุมน้องๆ หนูๆ มุมนี้ ล็อกทั้งเบิดเลย ทั้งสองล็อกนี่ มุมน้องๆ หนูๆ เนาะ พาลูกมาแล้วบ่อยากหนีจากมุมนี้เลยนี่ พุ้น เพียบ ของเล่นของกิน บ่แพง 5 บาทนะครับ 5 บาท 10 บาทเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือมุมน้องๆ หนูๆ ไอ้มุมน้องหนูใหญ่ขึ้นมาแหน่จักหน่อย ระดับประถมปลายแล้วก็มัธยมเนาะ อันนี้ห่อละ 20 เหลือเงินจากโรงเรียนมาก็มาแวะมุมนี้มับเลย อ่ะ เข้าครัวบาดนี้ พวกเครื่องปรุงต่างๆ น้ำปูน้ำปลา ซอสแซดทั้งหลาย น้ำปลาแดกขี้ล่า น้ำตาล น้ำมันพืช มุมนี้มุมครัวนะครับ ขวัญใจแม่บ้านก็จะมามุมนี้ มุมแม่บ้าน สายวัด สายวา สายมู เทียนธูปต่างๆ มุมนี้บัดนี้ มุมคนเร่ง กลุ่มคนเร่งด่วนนะ ไปดังไฟมันยาก ไปคั่วปลามันยาก ฉีกแคกน้ำร้อนเทโจกสด มุมอาหารสำเร็จรูปเนาะ มาม่า บะเส้นหมี่ต่างๆ อันนี้มาเมื่อยๆ โอ้ย หาขนมขบเคี้ยวหวานๆ กินเล่นก็น่า เอามุมนี้มุมคนนอนดึกบัดนี้ มุมของคนนอนดึกนะ ใส่เลยเนี่ย ตาซื่นหมอกกอกเลยเนี่ย มุมคนนอนดึก แก้เมื่อยแก้ล้าเนาะ มีอยู่มุมหนึ่งที่เป็นมุมที่พ่อบ้านไม่ชอบ มุมไหนล่ะพ่อบ้านบ่มัก อันเด้ พวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน ผงซักผ้า คันซื้อไปนี่แม่บ้านใช้แน่นอน ใช้ซักผ้า ใช้ล้างจาน เลยเป็นมุมที่พ่อบ้านไม่ชอบ <laughs> นี่ น้ำยาซักผ้าเพียบเนาะ เอามุมชอบของแม่บ้านเด้บัดนี้ มุมชอบของแม่บ้าน พวกเครื่องสวยของสวยของงาม พวกของแป้ง เครื่องแป้ง เครื่องผงครีม สุขภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ เนาะ มันแม่บ้านชอบ ซุมแม่บ้านบ่มักเด้บัดนี้แม่นหยังนี่ เนี่ย <laughs> มุมพ่อบ้านมักว่าเท่านี้ แม่บ้านบ่ปานใด เนี่ย มุมนี่ พ่อบ้านมาตาสิงเส้นอยู่นี่มุมนี่ นะครับ เนาะ มีหลายมุมหลายนั่นสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย ทุกชนชั้นวรรณะนะครับ ร้านค้าเฮา ถ้าที่ผมดกปกไหล่ อยากสระผมบำรุงผมนะครับ ผมสลวย ผมเงางาม กับมุมนี้เลยเนาะ ทั้งผิวเนื้อ ผิวหนัง ผิวกาย หนังหน้า <laughs> มีแม่นเบิดนะ จัดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่จักหน่อยนะครับ กำลังลงโตเนาะสำหรับร้านค้าเฮา สวัสดีครับ